นะ
สวัสดีครับผมทรงเดช เพชรนาคา
ไฟต์เราซ้อมมากี่วัน
ซ้อมมาเดือนกว่า
ซ้อมอยู่ที่ค่าย
เพชรนาคา
อยู่ที่จังหวัด
อุตรดิตถ์
ก็อยู่ที่เดิม
ใช่
แล้วมีใครไปช่วยเป็นคู่ป้องซ้อมตอนนี้
มีเดเพชรก็มัจจุราชเฉียบขาด
ตอนนี้เราอายุ
อายุ23ครับ
สูงเท่าไหร่ครับ
สูง170ครับ
น้ำหนักปล่อยๆแล้วตอนนี้
น้ำหนักปล่อยๆ63ครับ
มวยสไตล์อะไรครับ
มวยฝีมือครับ
วันนี้เลยต้องมาเจอเพชรน้ำเอกนะ
ครับ
เคยต่อยกันยัง
ไม่เคยครับ
ครั้งแรกเลยเหรอศึกษาเกมมาต่อยเขายังได้ดูยัง
ใช่ ดูอยู่ครับ
เขามวยสไตล์
มวยเข่าฝีมือ
วันนี้ มาเจอเพชรน้ำเอก
ใช่
วางเกมวางแผนไงดี
ก็ไปเรื่อยๆ
ตามสไตล์เนาะไปแก้ไขวุฒิก็เบอร์เดียว
ใช่ ใช่
ล่าสุดต่อยไปที่
ไปที่ราชดำเนินครับ
วันนั้นต่อยกับใคร
ไปกับ ไปวันนี้แหละคู่เอกจำชื่อไม่ได้
เป็นไงบ้างวันนั้น
แพ้นอกครับ
แพ้คะแนนเหรอ
แพ้นอกครับ
แพ้น็อกเลยวันนั้น
แพ้คอ
เวทเท่าไหร่วันนั้น
103 128ครับ
128ที่ต่อ130เนาะ
ใช่
เมื่อเช้าชั่งน้ำหนักยางเป็นไงบ้าง
ช่าง เกินอยู่1.2
1.2ก็เดี๋ยวมาวิ่งยืดเส้นยืดสายเนาะร่างกายตอนนี้
ก็เต็มร้อยครับ
สมบูรณ์แข็งแรงวันนี้พร้อมเอาชนะนะพร้อมแจ้งเกิดด้วยแต่วันนี้เป็น3ยก
ใช่ พอ ครับ
ได้ปรับแผนการซ้อมไหม
ไม่ครับซ้อม5 ยก
ก็ปกติเลยแต่คิดว่าวันนี้เอาชนะได้
ได้
คุมมากี่กิโล
ประมาณ4 โลครับ
ต่อยมวยไทยมาทั้งหมด
ประมาณ50-60 ครับ
คนจังหวัด
บุรีรัมย์ครับ
ฝากเชิญชวนแฟนคลับหน่อย
ฝากชาวบุรีรัมย์ช่วยเชียร์ผมด้วยครับ
เต็มที่นะขอให้โชคดีครับ